แสงทองแห่งพระธาตุเชษฐา กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีโรงเรียนชื่อ พุทธิโสพล ตั้งอยู่กลางลานโรงเรียนมีพระธาตุที่งดงามสูงเด่นอยู่ทุกคนในหมู่บ้าน และเด็กๆในโรงเรียนต่างเรียกขานกันว่า พระธาตุเชษฐา เด็กๆในโรงเรียนมักจะมองพระธาตุด้วยความสงสัย และกระซิบถามกันว่าทำไมโรงเรียนของเราถึงมีพระธาตุอยู่ตรงกลางลานนะ วันหนึ่งครูแก้ว คุณครูใจดีประจำโรงเรียนได้เห็นความสงสัยของเด็กๆ จึงเรียกเด็กๆมารวมกัน แล้วเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า พระธาตุเชษฐานี้สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ครูแก้วเล่าต่อว่า และเป็นที่เคารพของคนในชุมชนมานานหลายร้อยปี เดิมทีที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ แต่ต่อมามีการสร้างโรงเรียนขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้เรียนหนังสือใกล้ๆพระธาตุเพื่อเตือนใจให้ทำความดีและเป็นคนดี ตั้งแต่นั้นมาเด็กๆทุกคนก็รู้สึกผูกพันกับพระธาตุเชษฐามากขึ้น และช่วยกันดูแลพระธาตุบางคน ช่วยกวาดลานรอบๆอย่างขยันขันแข็ง บางคนก็ช่วยรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ที่ปลูกไว้รอบๆองค์พระธาตุให้สดชื่นสวยงามอยู่เสมอ และบางคนก็ช่วยเช็ดถูราวบันไดให้สะอาดเงางามอยู่ตลอดเวลา ด้วยความตั้งใจและภาคภูมิใจ เช้าวันพระเด็กๆ จะพากันนำดอกไม้และธูปเทียนมาไหว้พระธาตุพร้อมอธิษฐานขอให้เรียนเก่งสุขภาพแข็งแรง และเป็นคนดีของสังคม คืนหนึ่ง ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงนวลลงมาบนพระธาตุเชษฐาทำให้พระธาตุเปล่งประกายเป็นสีทองอร่ามงดงาม เหมือนกำลังยิ้มให้เด็กๆที่ดูแลเอาใจใส่ ครูแก้วเห็นดังนั้นก็ยิ้มอย่างอบอุ่น แล้วบอกกับเด็กๆว่า แสงนั้นคือรางวัลจากพระธาตุที่ดีใจที่ลูกหลานช่วยกันดูแลรักษา จากวันนั้นเด็กทุกคนก็รักและภาคภูมิใจในพระธาตุเชษฐามากขึ้น และตั้งใจว่าจะช่วยกันรักษาไว้ให้สวยงามคู่โรงเรียนพุทธิโสพลตลอดไป